สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Triumph นะครับ ตัว Thruxton เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวนึงครับ ที่ลูกค้าค่อนข้างนิยมกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งรถถูก บางคันนี่ซื้อได้ถึงแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ลองตามหาดูนะครับ ถ้าใครชอบนะฮะก็สามารถที่จะเอารถตัวนี้มาแต่งมา custom ใหม่ได้นะครับทำได้ทุกทรงอ่ะแต่คันนี้ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ ก็ตัดแล้วก็จัดทรงใหม่ทั้งคัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ผมเริ่มจากช่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้น่าจะส่งมาจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ แหมพอจะเริ่มปุ๊บแม่งพูดถึงเรื่องลูกค้าก่อนเลย ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ เจ้าของคันนี้มากนะครับ ที่ส่งมาจากเชียงรายนะฮะที่ค่อนข้างที่แบบโอ้สั่งอะไรไปใส่เองด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างสุดท้ายตัดสินใจส่งมาตัดเลยดีกว่า แน่นอนจบ ๆ กันไปอ่ะก็มีเริ่มจาก พวกเรื่องล้อยางก่อนนะครับ ยางก็ใช้ยางเป็น Pirelli เอ็ม ที หกสิบ เหมือนเดิมนะครับ ตัวยอดนิยมสวยสุดอยู่แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่คู่ประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อย นะฮะแล้วก็เส้นลวดครับ เส้นลวดดุม ตัวเนี้ยทำสี powder coat ใหม่นะครับ เก็บเป็นสีดำแต่หมุดตัวเนี้ยเราไม่ได้ทำสีนะครับ เราเก็บสีแค่ ตัวเส้นลวดอย่างเดียวนะครับอ่าสามารถที่จะสั่งทำได้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการเฮ้ย ฉีกแนวหน่อย ดุมดำเส้นลวดดำล้อเงินก็ได้เป็นเฉดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าแต่ละท่านนะครับที่ออกแบบขึ้นมาอ่ะมาดูที่บังโคลนหน้าครับบังโคลนหน้าตัวนี้ก็จะเป็นบังโคลนที่เป็นขาจับแขวนนี้ครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะอยู่ที่ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ยางโช้คหน้าครับสำหรับ Thruxton นะครับอยู่คู่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขากันสะบัดกับชุดกันสะบัด Öhlins นะฮะตัวนี้กันสะบัด Öhlins สีดำเนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ขาชุดขากันสะบัดอยู่ที่ราคา สองพัน บาทสำหรับคนที่ ชอบ ความปลอดภัยนะฮะมีกันสะบัดทิ้งไว้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ช่วยเหลือเราได้นะครับ ตอนที่มันมันแบบว่า ตกหลุมหรืออะไรพวกนี้นะครับต่อมานะครับก็จะมาเป็นที่ขาไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวของ Thruxton เนี่ย มีรัดอยู่สองแบบหนึ่งคือเป็นรัดกับกระบอกโช้คนี้ก็ได้เป็นงาน ซี เอ็น ซี ก็ได้แล้วก็เป็นขาจับตรงนี้ก็ได้นะครับตัวขาจับตรงนี้นะฮะราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่คู่สองร้อยกว่าบาทตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวกระบอกธรรมดานะครับต่อมาก็จะเป็นหูช้างหูช้างอยู่ สองพันห้าร้อย ส่วนกระโหลก กระโหลกนี้ก็ทำสีใหม่นะครับส่วนใหญ่ Thruxton จะมาเป็นสีชุบสีโครมทั้งหมดเนาะต่อมาก็เป็นขาไฟไอขาไม้ครับ เวลาที่เราแต่งพวกนี้ขาไม้ของ Thruxton เนี่ยของเดิมหรือว่าพวกทีร้อยตัว oil cool เนี่ยครับ มันจะกระดกขึ้นนะฮะมันจะกระดกขึ้นอย่างนี้มันก็จะมีขาไม้แต่งเป็นขาไม้ให้เป็นหน้าตรงอย่างเงี้ยฮะเพื่อลดไม้ให้เตี้ยลงมาตอนนี้ราคาขาไม้อยู่ที่ สองพัน บาทแต่มีอยู่ประมาณสามแบบ แบบแรกนะฮะก็คือเป็นแบบไม้คู่ใส่กุญแจได้ทุกที่กุญแจเดิมจะอยู่ตรงหูตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายทางด้านนี้อ่าแต่ถ้าแบบที่สองก็คือมีไม้แต่ไม่มีรูกุญแจนะครับรูกุญแจเราก็จะมาไว้ใส่ตรงข้างโครงตรงนี้แต่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อันนั้นก็อยู่ สองพัน บาทเหมือนกันแล้วก็มีแบบสุดท้ายไม้ลูกเดียวเป็นไม้กลมๆถอดไม้ตัวนี้ได้นะฮะ รถ Thruxton อ่า Thruxton รุ่นเก่ารุ่น oil cool เนี่ยกับเอ่อทีร้อยตัว oil cool นะฮะไม้จะแยกกันเป็นสองลูกแต่เราสามารถที่จะถอดไม้มาใช้ได้หนึ่งลูกนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าไม้เป็นไม้ลูกเดียวนะครับเราจะถอดตัวใช้ไม้ความเร็วจะเอาไว้ใช้งานแค่ได้แค่ลูกเดียวนะครับตัวนี้เราสามารถถอดออกได้นะครับไม่ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าถอดออกหมดเลยสองลูกไม่ได้นะฮะก็จะมีไม้ มีเป็นขาที่จับไม้ลูกเดียวอันนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับไล่มาจากข้างบนตัวนี้ อันนี้ก็โหลดโช้คหน้าไปนิดนึงนะครับเพื่อจัดทรงรถเพื่อให้ดูสวยงามนะครับต่อมาก็ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ใช้แฮนด์เดิมนะฮะไม่เอ่อแฮนด์เดิมของ New ที ร้อยนะเอ้ยโทษที แฮนด์เดิมของ ที ร้อยตัว oil cool นะครับก็ใช้แฮนด์เดิมธรรมดาธรรมดานะครับเพราะลูกค้าชอบให้มันแคบๆครับไม่กว้างมากนะฮะแล้วก็มีปลอกแฮนด์นะครับเปลี่ยนปลอกแฮนด์เปลี่ยนกระจกใต้แฮนด์ปลอกแฮนด์เก้าร้อยบาทตุ้มใบแฮนด์สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็กระจกใต้แฮนด์ครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็ใช้อยู่ประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะมีตัวนี้ครับช่วงกลางก็จะมีย้ายแผ่นชาร์จครับ มีขายย้ายแผ่นชาร์จตัวเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะตรงนี้ แล้วก็มีกันแข้งข้างใต้เลยกันแข้งข้างใต้รถเนี่ยราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ ต่อมาก็ดูเป็นท่อนะครับท่อนี้ก็เป็นงานขึ้นงานใหม่ของโลเวลเลยเป็นตัวท่อสั้นเนาะราคาอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ผ้าพันท่ออีก สองพันห้าร้อย นะครับถ้าใครสนใจที่จะพันท่อด้วยให้จัดทรงให้ได้แนว clean clean ขึ้นมาหรือดุดันขึ้นมาก็ต้องใส่ผ้าพันท่อด้วยนะครับ ต่อมากระลมตุ้มครับ กระลมตุ้มอยู่ตรงนี้กระลมตุ้มเนี่ย สำหรับรถที่ สำหรับรถที่เป็นสาย custom นะส่วนใหญ่จะใส่กระลมตุ้มมากกว่ากระลมตุ้มอยู่ชุดละ สามพัน บาทนะครับเป็นงานของที่ร้านแล้วก็มีตัวฝาเซอร์หน้าแต่งครับเป็นงาน CC อยู่ชุดประมาณ สองพัน บาทนะฮะ คันนี้ก็เก็บสีฝาเครื่องนะครับฝาเครื่องตัวนี้ตัวนี้นะครับแล้วก็มีฝาเครื่องอีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ชุดพักเท้าคันเกียร์พวกนี้เก็บใหม่หมดเลยครับเป็นโทนดำล้วนๆทำสีฝาเครื่องอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย แต่บวกค่าประกันอีก สองพัน อ่าอันนี้คือมีทั้งอุปกรณ์รวมๆแล้วจบอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฝากระเป๋าครับฝากระเป๋าจะใช้ฝากระเป๋าเดิมแล้วก็เจาะเอา อ่ะฮะเป็นลายแบบให้มันดูสปอร์ตนิดนึงแล้วแต่คนชอบนะครับสามารถสั่งลายได้นะครับสั่งทำได้ตัวนี้ ต่อมาก็จะมาเป็นยางหลังยางหลังก็ยาง Pirelli เหมือนเดิมโช้คหลังก็จะเป็นโช้ค วาย เอส นะครับคู่หนึ่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวคู่ก็อยู่ประมาณหมื่นเก้ากว่า สองหมื่น แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วเพิ่มอีกนิดก็ซื้อ Öhlins เลยก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ความระยะความสูงนี่สิ ทุกที Thruxton นะครับความสูงเขาอะของตูดท้ายเขาจะยาวมากแต่อันนี้ซื้อโช้คหลังสเปคของ ที ร้อยมาใส่นะครับทำให้รถเตี้ยลงอ่าฮะตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นรถกลับมาเตี้ยเหมือนเดิมทุกทีเป็นสายคาเฟ่จะเป็นสายหมอบหน้าทิ่มตูดโด่งนะแต่อันนี้เรามาทำให้เป็นสาย clean clean นะครับหน้าหลังเสมอกัน เท่านั้นเองครับต่อมาก็เป็นท้ายโค้งครับท้ายโค้งตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจสั่งไปตัดเองเบาะอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับงานของสำนักเราเหมือนเดิมบางคนหลัง สามพันห้าร้อย ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายดอกไม้ครับราคา หนึ่งพัน บาทครับ ส่วนขาไฟเลี้ยวหลังอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ไฟเลี้ยว สองร้อยห้าสิบ บาทครับจริงๆแต่งโดยรวมประมาณเนี้ย ก็โอเคแล้วนะครับอยู่ที่เราดีไซน์อันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของมากนะครับที่เขาดีไซน์มาให้ฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่า ถือว่าหนักแน่นนิดนึงนะฮะตัวนี้ ผมชอบนะตัว รุ่นเก่าอ่ะแต่เสียงท่อค่อนข้างที่จะรัวนิดนึงมันจะไม่เหมือนกับพวกอ่า ตัวหม้อน้ำนะครับพวกตัวหม้อน้ำจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ จะออกเป็นลูกมากกว่าจากเครื่องเครื่องเขาทำงานคนละแบบกันเนาะผมต้องบอกงี้ดีกว่า จริงๆ Thruxton เก้าร้อยครับจะใส่พวกท่อสั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่าเวลาใส่ท่อสั้นนี่ผมเดี๋ยวผมพามาดูจุดนี้เป็นสิ่งที่จะต้องแปลงทุกคันนะครับถ้าใครจะสั่งสั่งท่อสั้นของ Thruxton เก้าร้อยนะครับ เราทำใส่ให้ได้นะครับแต่หนึ่งคุณต้องตัดต่อตัวนี้ใหม่นะครับย้ายตำแหน่งตัวขาตัวนี้ใหม่แล้วดัดใส่ใหม่นะครับสองนะครับต้องปรับคันเกียร์พวกตัวพวกนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ากดลงไปมันจะติดพวกตัวท่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองจุดนะครับที่ผมจะต้องบอกลูกค้าทุกๆคนเลยเพราะว่า Thruxton มันจะเป็นเกียร์โยงแต่ถ้าเป็นพวกทีร้อยอ่ะคันเกียร์เขาจะอยู่นี้เป็นสองจุดที่เป็นสองจุดหลักที่แบบว่า ลูกค้าทุกท่านต้องรู้ว่าถ้าสมมติเราขี่ Thruxton เก้าร้อย ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมาย้ายถ้าเราใส่ท่อสั้นเนอะเอางี้ว่ะใส่ท่อสั้นเราจะต้องแปลงสองอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอ่ะฮะ เป็นไงบ้างครับ กับรถ Triumph THRUXTON เก้าร้อย นะครับตัว oil cool นะฮะถ้าใครสนใจซื้อก็ลองหาซื้อมาแต่งดูนะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับถึงสองแสนนิดๆราคาถูกที่สุดแล้วแต่ถามว่าแต่งแล้วโอเคไหมสวยไหมผมว่าโอนะครับถ้าใครสนใจซื้อก็ลองเลือกซื้อได้ครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วสามารถอยากแต่งตัวไหนก็ทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Moto Custom แล้วก็สำนักเรานะครับ ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ได้เลยนะครับโดยตรงนะฮะยังไงก็ฝากคันนี้ไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็ฝากน้ำยา pro moto ครับน้ำยาเคลือบสีรถกับน้ำยาทายางดำใช้ทุกคันครับช่วงนี้ขอบคุณครับ